BenQ Zowie XL สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz DyAc Plus รองรับการเล่นเกมแบบ e-sport ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะ Dewa เองนะคะ วันนี้ Dewa ก็จะมารีวิวเจ้าหน้าจอตัวนี้ค่ะ BenQ Zowie XL สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz นะคะ หน้าจอขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วที่มาพร้อมกับระบบ DyAc Plus นะคะ S-Switch แล้วก็ Shield ค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามาก ๆ ค่ะสำหรับจอตัวนี้ Zowie เอาใจผู้ใช้งานนะคะสำหรับใครที่งบน้อย แต่ว่าอยากมีจอคุณภาพดีๆนะคะ เจ้าจอตัวนี้นะคะก็มีราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ แถมดีไซน์เนี่ยสวยกว่าเดิมด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากรู้แล้วว่าจอนี้นะคะมีดียังไงเนี่ยก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มฐานที่เล็กลงมานะคะ เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ในการเล่นเกมเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นค่ะ แถมที่สำคัญเนี่ยมีพื้นที่ในการใช้งานมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ดีสุดๆไปเลย และ DyAc Plus ค่ะ นี่คือครั้งแรกของหน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Hz เลยนะคะ ที่มีเทคโนโลยี DyAc Plus เข้ามาเพื่อที่จะเพิ่มประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับผู้ใช้งานและก็นักกีฬา e-sport ค่ะ ได้รับสิ่งที่แตกต่างกว่าจออื่นแน่นอนค่ะ ตัว DyAc Plus นะคะก็จะมี สอง ระดับด้วยกันนะคะ ก็จะมี High นะคะ แล้วก็ Premium ค่ะ ก็ Dewa แนะนำว่าเป็น Premium ไปเลย แต่ว่าเนื่องจากข้อจำกัดของ Panel นะคะ ค่าความสว่างของจอ XL สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค เนี่ยจะลดลงค่ะเมื่อเปิดโหมด DyAc นะคะ แต่ Dewa เชื่อว่าไม่มีผลกระทบอย่างแน่นอนค่ะ ปรับความต้องการได้แบบอิสระนะคะ เราสามารถปรับความสูงแล้วก็ความเอียงเนี่ยตามถนัดของเราได้เลยนะคะ เพื่อที่จะให้เล่นเกมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะสำหรับตัวหน้าจอนะคะ สามารถปรับขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถปรับลงได้นะคะ ตามระดับของแต่ละคนเลยนะคะ ระดับสายตานะคะ แล้วก็สามารถหมุนด้วยค่ะทุกคนนี่ สามารถหมุนเป็นแนวตั้งแบบนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับการอ่านแชทอะไรต่างๆนะคะสำหรับเจ้าหน้าจอตัวนี้นะคะ ยังมีระบบ XL Setting to Share ค่ะ ซึ่งเป็นระบบที่เราสามารถตั้งค่าหน้าจอของเราเนี่ยเพื่อที่จะแบ่งปันให้เพื่อนที่ใช้จอรุ่นเดียวกันได้อีกด้วยนะคะ อันนี้ Dewa ว่าเหมาะกับการแข่งขันแบบออฟไลน์มากๆเลยค่ะ สะดวกมาก หรือว่าถ้าเรานะคะไปเล่นนอกสถานที่นะคะ ก็สามารถดึงค่าที่เราตั้งไว้เนี่ยมาใช้ได้อีกด้วยค่ะสำหรับเจ้าหน้าจอนะคะ XL สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค ตัวนี้เนี่ยยังสามารถปรับแต่งภาพตามความต้องการของคุณได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่ามี Black Equalizer นะคะที่เพิ่มความสว่างให้กับพื้นที่มืดๆค่ะ ช่วยให้เห็นเป้าหมายแล้วก็รายละเอียดต่างๆในเกมนะคะ ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ นี่เป็นโหมด Black Equalizer นะคะ ก็สามารถ ปรับความสว่างนะคะได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ สำหรับ Dewa ก็ ขอเป็นสักสิบละกันค่ะ และยังมีโหมด Color Vibrance นะคะ ที่จะช่วยปรับสีให้ผู้เล่นสามารถแยกศัตรูออกจากฉากหลังได้ง่ายขึ้นค่ะ และสามารถเปลี่ยนโหมดได้อย่างง่ายดายเพียงกดปุ่มนะคะ เลือกโหมดต่างๆที่ตั้งค่าไว้ในเกมโหมดได้อีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหน้าจอ Zowie XL สองสี่หนึ่งหนึ่ง เค นะคะ ที่ Dewa หยิบมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันวันนี้ค่ะ น่าใช้มากเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ หรืออยากให้ Dewa มารีวิวอะไรอีกเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Get you whatever you want. I'll settle for nothing. As long as we can keep the fire.